สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ ห้า นาทีที่เมืองตรังค่ะ ใกล้ถึงช่วง High Season กันแล้ว คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเริ่มมองหาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจกันบ้างแล้ว วันนี้เจ้าขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งของจังหวัดตรัง ให้คุณผู้ชมได้รู้จักค่ะ เอาเป็นว่าเราไปชมกันเลยค่ะว่าเป็นที่ไหนค่ะ
เกาะกระดานเป็นเกาะที่มีหาดทรายสวยที่สุดในทะเลตรัง ตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณ หกร้อย ไร่ ห้าในหกส่วนของเกาะนี้ อยู่ในความรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม ส่วนที่เหลือเป็นสวนยางพารา และสวนมะพร้าวของชาวบ้าน อีกทั้งมีร้านอาหารและรีสอร์ทสำหรับนักท่องเที่ยว ที่อยู่ท่ามกลางบรรยากาศกลิ่นไอของทะเล ที่ผู้ประกอบการได้เข้ามาพัฒนาพื้นที่ให้มีความพร้อม เพื่อรอรับการมาเยือนของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก จุดเด่นของเกาะกระดานคือ เป็นเกาะที่มีชายหาด มีทรายขาว สะอาด ละเอียดเหมือนแป้ง น้ำทะเลเขียวใส จนมองเห็นแนวปะการังได้อย่างชัดเจน เหมาะสำหรับการดำน้ำชมปะการัง และมีแนวชายหาดเกือบรอบเกาะ ที่ทอดยาวจากชายหาดด้านเหนือถึงด้านใต้ จากสภาพดังกล่าว ทำให้เหมาะแก่การเล่นน้ำทะเลและอาบแดด นอกจากนี้ บริเวณหน้าเกาะยังมีฝูงปลาหลากสี หลากหลายสายพันธุ์ แหวกว่ายให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสและชื่นชม ความเป็นธรรมชาติที่ไม่ได้มีการแต่งแต้งสีสันแต่อย่างใด สำหรับนักท่องเที่ยวที่รักการโต้คลื่น ด้านหลังของเกาะยังมีอ่าวเล็กๆ มีคลื่นลูกโตๆ สาดม้วนเข้าหาชายหาดเป็นระลอกระลอก เหมาะสำหรับเล่นกระดานโต้คลื่นเป็นอันมาก เกาะกระดานอยู่ทางด้านตะวันตกของเกาะมุกและเกาะลิบง โดยใช้เวลาเดินทางจากหาดปากเมง ประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที เกาะกระดานเป็นที่สำหรับจอดเรือ ลอยลำ พักให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูป และรับประทานอาหารเที่ยง ท่ามกลางบรรยากาศแบบชาวเล ที่หาซื้อไม่ได้ในเมืองกรุง ก่อนจะเดินทางต่อไป เพื่อเที่ยวชมท่องทะเลตรังตามที่จัดไว้ในโปรแกรม
สวยงามน่าประทับใจมากเลยค่ะคุณผู้ชม หายเหนื่อยเหมือนปลิดทิ้งเลยล่ะค่ะ ทีนี้ก็มีแรงที่จะไปสู้งานต่อแล้วค่ะ พรุ่งนี้โจจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนต้องติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ